ต้องไปมา3 ทุ่ม
สวัสดีครับผม แต่มีอีสานอยู่กรุงครับผม มื้อนี้ ป้านำเลี้ยง จุพี่น้อง ครับทีมงานครับป้าโจครับพี่น้องเด้อ มาพี่น้องมา กินด้วยกันพี่น้อง
ขึ้นไปไหนมาน้อยลำไปนะมาขึ้นมา
นี่ครับผม ไอ้ไส้ไงพี่น้อง
ก้อยเนื้อก้อยเนื้อก้อยเนื้อมาเด้อแซ่บๆเออ
จุจุจุนะพี่เนาะ ป้าพี่น้องมาพี่น้องมานี่
ตับสด
ของ นี่ครับ ผีปอบผีเรื่องของลงมานี่พี่น้อง ทั้งปอบทั้งฮาเรื่องพี่น้องเด้อ มาพี่น้องมา มาพี่น้อง มื้อนี้วันอาทิตย์เด้อพี่น้องเด้อ เมื่อวานวันพอพี่น้อง
นี่ให้แมงวันขึ้นก่อนนะครับเดี๋ยวคนตามทีหลัง
มื้อนี้วันที่6พี่น้องมา กินจุ
เดี๋ยวผมจะทำไปวางไว้ก่อนปีใหม่พอดีปีใหม่เข้าไปหามันก็เข้าไป
มื้อนี้ปอบสีร่องเด้อพี่น้องมื้อนี้
ถอยมาเอา
นี่ครับพี่น้อง
มือเดียวมันก็เขา
เพราะว่าให้มันหามันเอากินก่อนมันเยอะกว่า
ทีมงาน ปลาน้ำครับ
ให้มันก็เอากินก่อน
เออได้
วันนั้นไปพี่
เราต่างกัน
ไม่ต้องไปรื้อแบบผมรื้อเองเหมือนกันพี่ทำจานให้ผมผมทำไม่เป็นผมมันจะให้มันจ้างมาทำมันจะเอากี่ร้อย มันตามมา โอ้พี่คนดีว่า ดีป่ะ ไม่เหนียว
เปิดห่วงเรื่องเพชร พริกก็มี พริกเจ้าเบิดบ่ นั่นว่าเพชรเบิ่งแล้วว่าเพชรมันเพชร เอาไปรถไปใส่อีกแน่แก้วน่ะ เพชรโพด ใส่อีกรถ เจ้าใส่น่ะไปอ่านไตเอาหู บ่เฮือนเจ้าบ่มากินที่มัน ชื่ออะไรจ๊ะ เพชร
ท้องบ่ค่อยดีเว้ย
คำหนึ่งเอาหูแล้วว่าเพชรเนี่ย
ทีหน้าทีหลังกินลงไปกินบ่ได้ก็เลียเลียเลียลงตัวโง่ปานนั้นบ่
เอา
เอากันเอากันเอากันเอาเลยเอาเลย
เออโบโล ไอ้ดอกจอกดอกจอกไม่ได้จอกได้มันไม่จอก
ครับ
พี่น้ำเป็นไงดอกจอก
ใส่ยงเนี่ย
ครับคนละวะ
ดอกจอกมันยังยำได้มันบ่ เหนียว
ครับไปทางมา
มันบ่เหนียวแบบ นั่นดอกจอกมันกินง่าย มันเหนียวอยู่แต่มันเหนียวยำได้ คือบ่ถึงใจพี่น้ำแล้วเจ๊ซ่ายแบบ
โอ้
เอาขี้ริ้วไปซ้อย
ตับหวานยังไม่ตับอีกไหม
เฮ็ดโพด อ๋อแต่
พูดถึงโอ้ยใส่หลายแล้วดูรถ
เผ็ดเผ็ด มักพริกมักพริกน้ำมีมันเผ็ดเด้
โอ้แต่แบบพริกเผ็ดใส่พริกอีก น้ำยอน้ำบงเข้ามาดิ
เพชร มีเม็ดมากัดอีก
เนี่ยบอปัญญา
มีเม็ดมากัดอีก
จัดไป
มีเม็ดมากัดอีกไม่ได้
น้ำยอก
น้ำยอน้ำบงนะ
น้ำยอก
คือบ่เท้าคือบ่าวเท้าเพชรกับเพชรกัดพริกเม็ดอีก
เรียนไม่ต้อง
เพชรเพชรกัดพริกเม็ดอีกบ่าวเท้าเพชรเพชรเพชร จวบจวบเลยมัน
กดตรงไหนก็พี่น้องเด้อ ดี ครับ เดี๋ยวหาเนี่ยใส่ผัก ไป นี่
ได้มันพอดีเหนียวๆจังหวะ
ไปเอา
มันบ่แม่นว่าหยำบ่ได้
ยกมึงดิ ยกกันมาเนี่ย
ว่า
มา
พี่มันบ่ถอนบ่พี่
พี่คนไปไกลพี่
เอามาเนี้ยมานี่โอ้ ลองเลย
นั่นเขาอยู่ไหนได้เนี่ยอุ่นแล้ว เอาสยองมันก็ไปอยู่ปุ่น ที่เราใกล้พี่ เนี่ยมึงไงบ้านลูกเลย คือบักอาชี สยองคือบัก
ที่มัน
ยี่ป่ะ
ก็
แข็งแข็ง
นั่นแสบท้อง
กินได้
อ๋อ
พริกเม็ดเลยหั่นออก
พี่น้องมา
แม่ น้าทราย ทำไมทำอย่างนั้นอ่ะ เปรี้ยวๆหน่อยนะน้ำได้หลายเนาะ เริ่มวิทย์แล้วเริ่มโกโก้เริ่มดีแล้ว นี่เพี้ยเปรี้ยวๆเพี้ยน้ำปลาเนี่ย เปรี้ยวเปรี้ยวเลย
เพียวๆน่ะไม่เค็มเหรอไม่เค็มนะ
เดือดสดเลย
เอาบอกนี่ จำเจ้ากันพี่น้อง ยาว บาทหนึ่ง
หอมมาก
นี่เป็นกอดแล้วก็เพียงตรงนี้
อย่างเด้อพี่น้องเด้อ
นี่นั่นแสบท้อง กินนี่ไม่อยู่แล้ว
แล้วปลามาจุ๊บไป วางกลางไม่เยอะ
อันนี้นะได้อีฟี่ดีนะครับผสม น่ะดีได้ถุงอยู่ แนว
น้อง นี่
เนี่ย
ใช่เลย
เสือบอกเสือบอก
เสือ
มาหาแมงวัน
ที่พ่อยัง
กินน้ำมันมัน คำหนึ่งพ่อจะกินหลาย น้ำมัน
แตกฟ้าเลยวะ แตกฟ้าเลย
ว่างยัง
ว่าเนี่ยย่างปลา
จักไปยังไปแล้วไปปนี้ไปจับ
ไม่
ตับก็ยังอยู่ที่บุญด้วย
โอ้ยวันเดียวก็ได้เนาะ
ไปไหน
ดังไฟขึ้นแห้งๆเนี่ยนะว่าสิต้มไม่วันเลย
ใจกล้วยทำบ้านหน่อยนี่
ไป บ้านบางไงไปลงข้าว
ผมมาไปแล้ว
ไปไหนพี่ไอ้ไส้
ตับสุดยอดเลยว่ะ
สุดยอดป่ะ
มันจวดนะ
ครับอยู่กับทีมงานนะครับทีมงานครับ
เมานั่นไปรับเนี่ยเนาะครับ
โอ้ยสีไอ้ปลาน้ำนะพี่น้อง เส้นไส้พี่น้อง นะครับทีมงานครับ
มวยตัดเชือก
มันเนาะ ไอ้กินกันเอาสวยหน่อยมันใส่ไหมมันจะขวางกันน่ะเออ
เข้มบ่พอ
เออ เอาสวยหน่อยมาแบ่งกันจะขวางมันยังไง
เป็นจังไดมัน
แตงกวานี่แหละ
ก็บ่ไปอยู่เมกอง
เข้มตัวยังจะเป็นโรคไตโรคไต
มันเป็นปลาขาวด้วยนี่
นี่เบาสีพี่น้องโอ้ย ชื่อได้ เอา
คำไง
ไอ้ โอ้ยเอาจัดไป
มาเท่ากับเท่าเถาะ
สูสีเดี๋ยวบ่ คุณยี่สีครับพี่น้อง เอ้ย
ข้าวกับก้อยโลดข้าว
นี่ครับเท่าสีพี่น้องเด้อมาพี่น้องมา กินอยู่ด้วยกันพี่น้อง
นั่น โอ้ป่าที่เฮือจัดแบบนี้เนาะเพชรเดี๋ยวกูจะบ่จะสู่จังว่าเพชรแต่ แก้วเหรอ
พอนะว่า
ว่าแรกๆมันเลยมอนทองว่า
เรืออยู่หุ่นด้วย เฮ็ดให้แซ่บนะ เจ้าบ่เฮ็ดบ่แซ่บเลยเขาจะพาไปหาหมอเด้อ
ขอเล่นบางว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ผม
นี่ยังนี่ หนังยางบ่นี่
ใส่อ่อนใส่อ่อนใส่อ่อน
บ่ต้องย่างว่าสิมุมต้องอะไร ยาง
ก็เมื่อกี้บอกว่าเหนียวยัง
กินย่างอย่าง
โอ้ย
ว่า
มีสีเขียวกับสีแดงอีกต่างหาก
ไอ้ไส้เหนียวกว่ายาง
โอ้ยมัน
ครับพี่น้อง
ไม่ใช่เรื่องจริงนะกล้อง
ขอประลองลองเด้อพี่น้องเด้อ
บางที่อะ ทำลูกแต่เลือดเยอะหมูใช่ไหม
ผมดีป่ะ
วันหยุด
แรกคนหันไม่ได้กินเลย
วันหยุดบ่ได้ไปไสพี่น้อง
หมดเกลี้ยงเลยผมจะสอนรองเท้าดาวเทียมสไลด์บางๆ <laughs> เจอเลือดปุ๊บว่า รอบนี้เหนียวหน่อยว่ะแต่ก็กิน <laughs> กลืน <laughs> รอบนี้เหนียวหน่อยว่ะแต่ก็กลืนนะ
แซ่บขอบคุณป๋าน้ำครับ คนมาเลี้ยงดูปูเสือ
ครับผม
ตอนรับไอ้ก่อนที่ฮอดปีใหม่คนว่า
เมียนครับผมครับ
กินก่อนปีใหม่เพราะว่าปีใหม่สิบ่ได้กินแล้ว
เพราะว่าโควิดสิระบาด
จักแล้ว
2 บาท
หางวัวมาต้ม ไปหัว ไปหัว มาบรู้
มันกับหัวแล้ววะ
นี่เดี๋ยวนี้ครับเนี่ยครับพี่น้องเฮ้ย
แลนเขาเดี๋ยวเศร้างาบงาบ
ปรับลงพี่น้องปรับลง ยอดครับ
เผ็ดบ่มันเผ็ดไปหนา
ไม่นานนี่
เมื่อนั่นกินกับดวงดาวกันที่แหละ ไม่เผ็ดเท่าไหร่ว่าแต่ดวงดาวเผ็ดอยู่นะ ประมาณเผ็ดไปหนา
ตัว ย่างนี่
ครับพี่น้อง สกเล็กพี่น้องเลยนี่
เป็นเรื่องไปย่างไป ถุงย่างขมเหร
ย่างไปได้แล้วก็มากกัน
เหี้ยใส่ลงไปพี่น้อง
ไอ้
พี่น้อง
เหยียบเกลือไอ้แต่น้ำ
เรือ
เหยียบเกลือคือ
ใส่เพีย
เฮ้ยพี่นำแนวหญ้ามันจะคือเนี่ยไม้อ่ะมีสีด้วย
สกเล็กพี่น้องสกเล็ก
เล็กสุกเล็กสุกเล็กทายลงไป
ครับพี่น้องข้าวคั่วใส่ลงไปพี่น้อง
ไปย่างนี่นะ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
พริกผงพี่น้อง
ไปก่อน
เอา สิกินเนี่ยบ่ครับเนี่ย มันก็แดงจึงครึ่งป่ะนี่
ยังบ่ทันได้คน
ไม่ได้คนบ่อ๋อจัดไป
จะกินกินเหรอ ไปไหน
เดี๋ยวไปแปะเกลือก่อน
อัพพี่น้องใส่เครื่องลงไปนะครับเรียบร้อยพี่น้องเด้อ
โอ้ยมะเขือป่ะ
เดี๋ยวแล้วนี่
เอาซิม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 เนี่ยซิมเนี่ย
แบบนี้ล่ะ
มันเล่นโตอยู่นี่ ไปได้พี่
จางจางจางปลามา เบิดเลย ผสมน้ำมันเบิด
ผมมันลำบ่
เอาพวกผมก็ไปเอาน้ำกรดแบบนี้ กูเฮ็ดเด้อแต่แม่ ที่แบบผมแล้วในเฮ็ดบ่
นี่
เขาขวยัง
ว่า บอกพี่มันเป็นหวัด
กินเขาอยู่จะคำ คนบริกินแต่บ้านเนาะ
ซกเล็กพี่น้องบัดนี้ซกเล็กเด้อพี่น้องเด้อ กินจูแล้วก็กินซกเล็กต่อพี่น้องนี่
มากสุกก็ มากสุกก็
นี่ก็
ผ่านเลย
นี่ เอามือเอาอ่ะ
โอ้ยเอายัง
แซ่บ
เป็นนะครับ
ผมอำลำ
ผมทำเนาะ
สุดยอดเลย
เฮ้ยพี่น้อง
สุดยอดสุดยอด เราเรียนเลยของแท้
โตมา
ของแท้เลยเนาะ
ของแท้เนี่ย
ไปหามะเขือเหรอ
นี่แม่งหัว
บอกคุณได้
กาที่เป็นอย่างตุ่มกาก็แห้งหอมแซ่บ
ครับ พี่น้องมา เมื่อกี้กินจูไปแล้วพี่น้องมื้อนี้เดี๋ยวกินไอ้ซกเล็กต่อนะพี่น้องเด้อ
ลาบเลือดลาบเลือด
พี่น้องมาเปิดบ้าน
เอาพักน้ำเอาพักน้ำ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  กินพักน้ำ
พี่น้องครับ
นี่บอกพอดีแม่บอก
โอ้ยเป็นลมควัน
นี่เอาน้ำมาเนี่ย มือดีนี่
พี่
ผมมันเจ็บมือทางหนึ่งว่ะ
ต้องสีได้พี่น้อง
ทำไมมะเขือหนามเหรอ
ใช่เจ็บมือ
ก็มันจะออกเป็นมะเขือนี่แหละต้นเป็นมะเขือคืนเลย
มีด
ถ้าเป็นมะเขือคืนเลย พันนี้ต่างหาก พันนี้พันหนาม
พันหนาม
น้ำ
บ่
กรอบดีมาก
เอามาจากขอเพชรผมได้นี่
ก็มันขึ้นเลย
นั่นแหละเนี่ยเมื่อไปเป็นมะเขือคืนเลย
คนมากล้ากินแล้วเห็นเลย มันไม่ใช่
น้ำแซ่บ
อ๋ออยากได้ดิจ้า
แซ่บแซ่บ
ยอดยอด
เอาบัวกับหอมเลย
กินแมงย่างว่านี่
เขาเบิด
อาจารย์
เนาะ
ไปซื้อเมื่อไหร่
ไม่ให้มาใครเลย
ไปดิ
โลละ60 บาท
เป็นไงพี่โอเคปะ
จ่ายฟาดบึ้ม
ครับพี่น้อง ยกโปนเลยยกโปนเลย นี่ครับพี่น้องครับแซ่บด้วย นี่พี่น้องทีมงานอีสานอยู่กันเด้อพี่น้องเด้อ เมสี ไอพี่ไอใหญ่พี่น้องไอไส้พี่น้อง
ยอดยอดยอดเลย
ครับปลาน้ำพี่น้องเด้อ แซ่บด้วยครับมันหยุดพี่น้อง
เรือมีเสือบ่ยัง
<laughs>
สร้าง ไปจานนี้ยังสร้าง
เห็นรถแวบ
ผู้ปกครองมา ผู้ปกครองแต่ละคนบ่เพื่อนเลย
ครับผมคลิปนี้อีสานอยู่กรุงอ่ะฝากพี่น้องที่เก่าแล้วครับผม ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพราะเป็นแรงใจให้
ทานไม่มือ
อีสานอยู่กรุง
ทำ
ทำไอ้คลิปต่อไปด้วยพี่น้องเด้อ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ